นั่งเลยค่ะ
แม่นั่งก่อน สวัสดีค่ะพบกับช่องอังอิงอิงกาเบเอล วันนี้เฮียตากับพี่อิงมากินพิซซ่าที่ร้าน เดอะ พิซซ่า คอมปะนีค่ะ
มาฉลองอะไร
ฉลอง งานวันเกิดน้องอิงปิงค่ะ แต่ เจ้าของวันเกิดไม่ยอมพูดค่ะ
<laughs> พูดหน่อยแล้ว <laughs> จ้าคอมพานี อันนี้เป็นของกินเล่นนะคะ ไก่เนาะ สลัด
ใช่แบบ
ซาหน้าคลาสสิก
แค่เห็นรูปก็อยากกินแล้ว
จริงเหรอคะ อันนี้แบบไหนนี่ deluxe มีซีฟู้ด ราคาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เล็กกลางใหญ่
ใหญ่กลางเล็ก
อันนี้คือ อ๋อ นี่พิซซ่าตามใจฉันเลือกได้ mix ได้เลย นี่ก็เป็นพวกพาสต้า สปาเกตตี้นะคะ เมนูโปรดของเด็กๆก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าอันนี้นั่นเอง ก็มีสเต็กด้วย โอ้โห ไส้กรอกน่ากินมากเลยค่ะ ขาหมู vegetarian นะคะ พิซซ่าหน้า คนที่เป็นมังสวิรัติค่ะ เครื่องดื่มค่ะ
จบ เดอะอันนี้ KFC
โปรโมชั่นพิซซ่าชีสลาวา นี่นะคะ จะเป็นแบบชีสทะลัก
มันไม่
แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นเซตหยิบเลือกได้ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นเซต399 บาท ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเลือกได้นี่จึ๊บจึ๊บ สี่อย่างนี้เลือกได้หนึ่งอย่าง สี่อย่างนี้เลือกได้หนึ่งอย่าง เป็นไฟรายแถมฟรี 499 บาท
แล้วทำไมอันนี้มันราคาน้อยกว่าอันนี้ล่ะ
เพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบขอบ extreme ค่ะ พิซซ่าที่ขอบเนี่ยจะมี
ขอบหนาๆ
ขอบหนาๆ แล้วก็มีไส้กรอกมีชีสในนั้นได้ แล้วก็ของก็จะมีให้เลือกเยอะกว่าเห็นไหมคะ อันนี้ของมีให้เลือกน้อยกว่า
ขอเป็นคนเก่งอันนี้จริงๆมันมีมีด
ว้า
มาไวมาก
ว
อยากออเดอร์
ครึ่งแก้วพอเนาะครึ่งแก้วพอ
สปาเกตตี้คาโบนาร่าของเด็กๆ
เทครึ่ง
นี่ของแม่ก็ของปิง้นะ
มาแล ว
เทครึ่งแก้วพอน้องปิงเดี๋ยวน้ำแข็งมันละลาย
หลอด baby อ่ะเสียบเลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
หิวไหมเนี่ย หิวยังเนี่ย
มาไวมากเลย เสร็จแล้
อ่าโอ้
ว
เป็นไฟกับ fish stick นะคะ
อ๋อปลาอะไรนะชุบเกล็ดทอดอะไรนึก
เดี๋ยวนะ
หิวมาก น้องตอง
เฮ้ยใครเปิดอ่ะ เอาดีขึ้นเลยพาของเตือนใหญ่พอสมควรเลย
อ่ะ จิ้มจิ้ม ร้อนใช่ไหม
อะ
หนูชอบเฟรนช์ฟรายแบบไหนเส้นเล็กๆแบบนี้หรือว่าเส้นใหญ่
แข็งแข็ง
กรอบๆใช่ไหม
ถ้ามันรวมแล้วมันจะรู้สึกไม่อร่อย
ๆมันชอบแบบเรียบๆหรือว่าหยัก
อยากคือยังไงอะ
ๆก็ถ้ามันตัวมันจะเป็นหยักๆอ่ะขอบหยัก
ไหนอะคะ
พิซซ่ามาแล้ว
เขาหันให้เราด้วย ขอช้อน
พิซซ่า ชีสทะลักหน้าแฮมขอบไส้กรอกค่ะ อ่ะ
โอ้พิซซ่านี่เป็นสปาเกตตี้
มาแล้ว ว้าว
ค่ะ นี่ได้ทีหลัง
โอ้ พี่ตองจะหมดหนึ่งชิ้นแล้ว
แม่
เป็นไงไส้กรอกอร่อยไหม
มันจะได้โตเร็วๆ
ไส้กรอกอร่อยไหม เผ็ดไหม
จะร้อนร้อน
ร้อนเหรอ เผ็ดไหม เผ็ดพริกไทยอ่ะ
ดู ด้วยดิ
อ่ะ น้องปิงไส้กรอกเผ็ดไหมลองหยิบดูสิ
ไม่ใช่ ลองกินแล้วลองขอได้ไหม
อืม
เผ็ดนิดนิดตอนนี้
เหมือนจะเผ็ดพริกไทย
ร้อน
เพราะมันเหมือนมีสีดำๆเป็นพริกไทยอยู่ข้างใน แต่น้องปิงกินชีสได้นั่นน่ะ โอ้โห ชี
ที่มันแบบ
สทะลัก
เหลวเหลวอยู่ ยืดอ่ะ
เอาไว้คราวหน้าเนาะ เดี๋ยวเราไปกิน แบบยืดๆนะคะ
ขอให้มันเค็มก็พอ
ตองอันนี้แม่ขอนะ
No, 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 no. ทำไม
แล้วใครจะเอาอะคะ
ตอง
ตองจะกินพิซซ่าไปอีกชิ้นหนึ่งเลยเหรอ
เราก็ไม่กินไปเยอะแล้วนะ
ไม่กินพิซซ่าไปชิ้นเดียวแล้วน้องปิงอะ
ไม่เอาแล้ว
ปิงจะเอาอยู่ไหมชิ้นครึ่งเนี่ย เอาไหม ชิ้นครึ่งเอาไหมคะ
No, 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 no. โอ้โห
เอาชิ้นเนี้ยคะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ เร็ว
ต้องให้ปิงก่อน
อ่ะปิงกินเลย
เฮ้ยทอดก่อนทอดก่อน
อ๋อ ทอด ทอด ทอด
ถึงจะเอาอะไรทอด
อ่ะเร็วได้ละ ได้ละ เดี๋ยวไหม้นะ รีบเอาออกมาเร็ว
ไม่มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้อองตา โอ้ นี่นี่นี่ เฮ้ยได้แล้วกินเลยกินเลย คงจะร้อนหน้าดูเลยนะ ร้อน5 ขวบแล้วต้องกินแบบร้อนได้สิ แกมีป่องเหมือนอึ่งอ่างเลยอ่ะ เฮ้ยลุ้นลุ้น เดี๋ยวหอ นี่ มันร้อน อยากเอาโว้ยเอาโทษอีกเพราะว่าอยาก กินหมดไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด ไม่ใช่มากินที่นี่สนุกสนานมาก มากินที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ นี่นะคะหรือมาเขือเทศชิ้นหนึ่ง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายในคลิปอาจจะดูสั้นนะคะแต่ว่าความจริงเราอยู่ที่นี่นานมากเลย แม่เราอยู่ข้างหลังอ่ะ
เห็นไหมเขากำลังทำอาหารอยู่ค่ะ เห็นไหม พี่เขากำลังทำอาหารอยู่